นิสัยที่ไม่น่ารักของคนเกิดวันจันทร์จะตรงไม่ตรงอย่างไรมารับฟังคำทำนายกันค่ะก่อนจะรับฟังคำทำนายกดหัวใจกดติดตามกดแชร์และพิมพ์ใต้โพสต์ได้เลยว่าฉันโชคดีปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดังแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดนิสัยที่ไม่น่ารักของคนเกิดวันจันทร์เป็นคนอ่อนไหวได้ง่ายเอาใจยากเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์แปรปรวนขาดความมั่นใจในตัวเองถ้าถามว่าเจ้าแบบไหนดีนะเธอแต่พอเลือกให้ก็ไม่พอใจคิดเล็กคิดน้อยขี้งอนน้อยใจเก่งมากๆหาเรื่องใส่ตัวอยู่เสมอเอาเรื่องคนอื่นมาคิดเยอะคิดมากเวลามีเรื่องเครียดจะหน้างิ้วคิ้วขมวดหน้าบ่งบอกมากๆเลยเวลารักเวลาชอบอะไรสีหน้าก็ออกชัดเจนมากเวลารักหรือชอบจะใส่ใจจนไม่ลืมหูลืมตาเก็บทุกรายละเอียดเก็บทุกเรื่องมาคิดเยอะคิดมากเวลาเกลียดจะปั้นหน้าไม่ได้เลยคิดเยอะช่างจินตนาการคิดไปก่อนละทั้งที่เรื่องยังไม่เกิดชอบชวนทะเลาะเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆเก็บทุกรายละเอียดอยากให้คนที่รักหรืออยากให้คนที่เรารักเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อยากได้การเอาใจใส่อยากได้แบบเอาใจใส่เต็ม 100% บางทีออกแนวเอาแต่ใจตัวเองชอบการเอาใจใส่ชอบการดูแลเป็นที่หนึ่งและคนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนที่แคร์คนอื่นมากกว่าตัวเราเองใจอ่อนขี้สงสารกลัวเขาน้อยอกน้อยใจกลัวคนอื่นคิดเยอะคิดมากจนตัวเราเก็บทุกเรื่องมาเครียดมาน้อยใจระวังความเครียดหรือเป็นโรคซึมเศร้าห่วงคนอื่นอย่าลืมห่วงตัวเองปฏิเสธคนให้เป็นระวังคนอื่นเคยตัวหรือไม่เกรงใจเพราะเราเป็นคนใจดีเกินไปอย่าน่ารักกับคนอื่นโดยไม่น่ารักกับตัวเองตั้งจิตอธิษฐานบรมครูองค์ปู่อยากบอกและอยากเตือนอะไรสำหรับคนเกิดวันจันทร์เวลารักรักแบบหัวปักหัวปั๊มรักแบบยอมให้ใส่ใจทุกรายละเอียดของคนที่เรารัก พยายามเพื่อคนที่เรารัก มุ่งมั่นตั้งใจ ทะเยอทะยานกล้าลุยกล้าสู้กล้าในการตัดสินใจตัวเราเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองสับสนว้าวุ่นในใจอยู่เสมออารมณ์แปรปรวนมาดูหน้าไพ่ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเวลารักใครรักแบบสุดจิตสุดใจรักแบบยอมถวายหัวเวลารักใครแบ่งปันช่วยเหลือให้จนหมดเนื้อหมดตัวจริงไม่จริงสำหรับคนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่มักเจอคนเห็นแก่ตัวเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆเวลาทำอะไรพยายามหน่อยอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งทุกข์ในใจ เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งหน่อยนะ รู้สึกว่าช่วงนี้ไม่มีแรงหรือใจมันโรยรา หรือช่วงนี้ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรอ่อนเปลี้ยเพลียแรงหมดกำลังใจ เติมไฟเติมแสงสว่างให้กับตัวเราเองหน่อยแล้วกัน อย่าโลเลลังเลในการตัดสินใจ คนอารมณ์แปรปรวนสองบุคลิก บทจะดีดีใจหาย บทจะร้ายร้ายไม่เอาใคร อันนี้คือเรื่องจริงไหมสำหรับคนเกิดวันจันทร์ บูอะไรบูแล้วเฮงให้ตรงจริตกับคนเกิดวันจันทร์ บูชาสำหรับกำไรท้าวเวสสุวรรณบันดาลโชคบันดาลลาภบันดาลทรัพย์สมบัติและบันดาลการเงิน เขียนยันอักขระตัวนะเมตตาและยันอุณโรม ใครที่เกิดวันจันทร์ บูชาสำหรับกำไรท้าวเวสสุวรรณอำนาจวาสนาบารมี